ขอให้นึกย้อนหลังอย่างที่กล่าวมาแล้วว่าเราเป็น เคยเป็นเด็กทารกมาแล้วอย่างไร น่าเวทนาสงสารไหม เราไปเป็นวัยรุ่นขึ้นมาอย่างไรน่าสงสารไหมโง่เท่าไรบูชากามารมณ์เป็นนิพพาน เราเป็นหนุ่มเป็นสาวแต่งงานเป็นพ่อบ้านแม่เรือนนี่มันเป็นอย่างไร ไอ้เรื่องมนุษย์วัวมนุษย์สุนัขเนี่ยควรจะจำไว้เลยเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ใครจะเป็นคนเล่าทีแรกก็ไม่รู้เรื่องมนุษย์ พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้น มา แล้วก็สร้าง สร้างมนุษย์ขึ้นมาก่อน สร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อให้โลกนี้มันงดงามให้มันน่าดูน่าอยู่ให้มันมีค่ามีความหมาย มนุษย์ถามพระเจ้าว่าสร้างขึ้นมาทำไม พระเจ้าบอกว่าแกมีหน้าที่ที่ต้องทำให้โลกนี้มีค่ามีความหมายงดงาม มนุษย์ถามว่าจะอยู่นานเท่าไรมาอยู่นานตั้งร้อยปี มนุษย์ก็ไม่อยากจะรับ เดี๋ยวพระเจ้าก็สร้างสัตว์ขึ้นมาคือสร้างวัวขึ้นมาให้รับใช้มนุษย์ วัวถามว่าสร้างมาทำไม พระเจ้าบอกให้รับใช้มนุษย์ทำการงานของมนุษย์ วัวถามว่าอยู่นานเท่าไรร้อยปี วัวบอกไม่ไหว รับใช้ร้อยปีไม่ไหว เขาเอาเพียง สิบปีหรือยี่สิบปีนี่ ที่มนุษย์นี่ มันตะกละ พระเจ้าสร้างให้มาให้ร้อยปียังไม่พอมันยังขอขอเพิ่มว่าที่ลดให้วัวมาเพิ่มให้คน ที่ที่ให้วัวอยู่ตั้งร้อยปีลดเสียแปดสิบปีหกสิบปีขอมาเพิ่มให้มนุษย์เอง มนุษย์ตะกละ นี่พระพุทธเจ้าก็สร้างสุนัข ว่าจะเป็นผู้พิทักษ์รักษาทรัพย์สมบัติของมนุษย์ สุนัขถามว่าอยู่เท่าไร ทำหน้าที่อะไร อย่านอนเฝ้าสมบัติของมนุษย์ สุนัขถามว่าอยู่กี่ปีพระเจ้าว่าร้อยปีโอ้ไม่เอาไม่เอาร้อยปีอดนอนร้อยปี คืนคืนเอาสัก สิบปีหรือยี่สิบปี มนุษย์ตะกละมันก็ไปขออีกที่ลดให้หมานะเอามาเพิ่มให้คน ในที่สุดพระเจ้าสร้างลิงสร้างทำไม สร้างให้คนได้หัวเราะ เป็นความสุข ลิงว่าเท่าไรให้อยู่เท่าไรร้อยปี ลิงก็ไม่ไหวร้อยปีขอคืน เอาสิบปี พระเจ้าก็ยอมคนกระตะกละมาขอที่ลดให้ลิงเอามาให้ เอามาให้มนุษย์เถิด พระเจ้าเกลียดน้ำหน้าคนตะกละก็เลยให้มันหมด ที่ลดให้วัวให้สุนัขให้ลิงเอาให้ให้คนหมด คนก็ต้องทำทำหน้าที่ตามที่สัญญากันนี่ เป็นมนุษย์ทีแรก ยี่สิบปีอย่างความเป็นมนุษย์เป็นคนนี่ก็พอดูได้ สี่สิบปีห้าสิบปีมันก็ย่างเข้าเป็นมนุษย์วัว ต้องทำงานตรากตรำตรากตรำทางกายทางจิตทำนาทำสวน ดูแลบุตรภรรยาสมบัติข้าวของทุกอย่างสารพัด ทำงานหนัก ต่อมาพอมีมากเข้ามากเข้าก็นอนหลับยากเป็นห่วงทรัพย์สมบัติก็ไปเอาอายุสุนัขมา พอต่อมาแก่เฒ่าชราหูหนวกฟันหัก ก็ออกตลกให้ลูกหลานเขาหัวเราะ นี่เรียกว่าจะเรียกว่าธรรมชาติสร้างหรือพระเจ้าสร้างก็สุดแท้แต่ว่ามันก็ได้เป็นจริงอย่างนี้ในหมู่มนุษย์ นั้นอายุเนี่ยมันถูกผูกพันอย่างนี้มันน่าล้อหรือว่ามันน่าบูชา ถ้าเห็นว่ามันเต็มไปด้วยสิ่งที่น่าล้อกันอย่างนี้แล้วมันควรจะล้อกันซะบ้าง เอามาเป็นวัตถุสำหรับการล้อว่าโอ้ถ้าแค่นี้หรือถ้าอย่างนี้แล้วไม่เอา เนี่ยถึงเวลาที่จะต้องล้ออายุ ว่าช่างโง่เขลาอะไรหลงไหลอะไรเป็นมาถึงขนาดนี้จะปรับปรุงเสียใหม่ให้พ้นจากปัญหานี้ เดี๋ยวนี้มาถึงยุคที่ขั้นที่สี่ที่จะเลิกอายุจะเลิกอายุ จะเลิกข้อผูกพันเหล่านั้นเสีย ไม่ใช่ฆ่าตัวตายอย่างโง่ว่าฆ่าตัวตายแล้วหมดปัญหาหมดความทุกข์ไม่ไม่ใช่ ฆ่าตัวตายเอาความทุกข์ไปด้วยนะมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร ไม่ต้องตายแต่ว่าดับทุกข์ได้ อยู่เหนือปัญหา ความทุกข์ที่เกิดมาตามลำดับอายุตามลำดับอายุนี่สลัดออกไปเสียให้ได้ แล้วก็ไม่ให้เกิดขึ้นมาใหม่ ปัจจัยความสำคัญอยู่ที่ว่ามันไม่หลง ดี หลงชั่ว ไม่หลงดีไม่หลงชั่ว ซึ่งเป็นปัญหาเป็นปัญหาใหญ่ มันจะเกินไปหรือไม่อาตมาก็ไม่แน่ใจที่เอาเรื่องนี้มาพูด ว่าจุดสูงสุดของมนุษย์มันต้องอยู่ที่ เหนือดีเหนือชั่ว เหนืออิทธิพลหรืออำนาจของความดีความชั่ว ความดีก็ไม่มาครอบความชั่วก่อนก็ไม่มาครอบงำจิตใจความดีก็ไม่มาครอบงำจิตใจไม่มีอะไรมาครอบงำจิตใจจิตใจเป็นอิสระ ว่างสงบแล้วก็เย็นนั่นคือนิพพาน ถ้ายังบูชาชั่วบูชาดีอยู่ไม่มีสงบไม่มีเย็นไม่มีเป็นนิพพาน ถ้าว่าดีก็ฟูไปแบบหนึ่ง ชั่วก็ฟูไปแบบหนึ่งอย่างที่ พูดแล้วว่า เสียใจก็กินข้าวไม่ลง ดีใจก็กินข้าวไม่ลงสู้เฉยๆไม่ได้ ไอ้เรื่องอยู่เหนือดีเหนือชั่วนี่คงจะรู้จักกันมานานแล้ว คำสั่งสอนในอินเดียทางพุทธศาสนาก็มามาถึงจุดนี้เหมือนกันนะอยู่เหนือเหนือดีเหนือชั่วนี่ คำสอนทางฝ่ายตะวันตกออกไป ของพวกยิวก่อนคริสต์นะก็มีปรากฏอยู่ในคัมภีร์ ไบเบิลตอนต้นนั้นว่าพระเจ้าต้องการให้อยู่เหนือดีเหนือชั่วเหมือนกันนะ ห้ามมนุษย์คนแรกที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาเป็นมนุษย์คนแรกแกอย่าไปกินผลไม้ที่ทำให้รู้ดีรู้ชั่วถ้ากินแกจะต้องตาย แต่แล้วมนุษย์ก็ไม่เชื่อมันก็กินกินแล้วมันก็รู้ดีรู้ชั่วแล้วมันก็ตาย นี่มันมี มันมี ความลึกซึ้งสูงสุดมาแล้วตั้งแต่ ศาสนาของพวกยิวซึ่งเขาเรียกว่า แปดพันปีก่อนคริสต์มั้ง แต่คนมันฟังไม่ถูกนี่ขอให้เห็นใจเถอะว่าที่พระเจ้าบอกว่าอย่าไปกินผลไม้รู้ดีรู้ชั่วแกจะตายนะคนมันฟังไม่ถูกนี่คนมันฟังไม่ถูกนี่ ข้อความนี้เป็นมันไม่มีประโยชน์อะไรอยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิล พวกคริสเตียนก็ไม่สนใจ อาตมาเคยคุยเรื่องนี้เขาเขาไม่ได้สนใจข้อความนี้ว่าที่อย่าไปกินผลไม้จะไม่รู้ดีรู้ชั่ว เพราะพอรู้ดีรู้ชั่วมันมีปัญหา พอรู้ดีมันก็มีปัญหาทางที่จะได้จะเอาจะมี พอรู้ชั่วมันก็เดือดร้อนที่จะเกลียดจะกลัวจะเป็นทุกข์ แต่ขอบอกนะว่าอย่าไปเอาไอ้นิยาย ปีปีคำคลายนั่นเป็นเป็นหลักเลย เอากันตรงนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้ เมื่อเด็กๆอยู่ในท้องแม่ ไม่มีความรู้อะไร เกิดมาหยกๆเป็นทารกไม่มีความรู้อะไร ไม่มีความรู้เรื่องดีเรื่องชั่วเด็กทารกดูดนม แต่ต่อมาเนี่ยต่อมาทารกมันเติบโตขึ้น มันมีอวัยวะตาหูจมูกลิ้นกายใจรับอารมณ์ รู้จักความถูกใจและความไม่ถูกใจ มันก็เกิดแบ่งออกเองทารก ก็รู้จักคิดนึกแบ่งออกเองนี่ถูกใจนี่ไม่ถูกใจ ก็คือทารกโตจนถึงรู้จักดีรู้จักชั่ว ปัญหาที่ไม่เคยมีมันก็มี เมื่ออยู่ในท้องไม่มีปัญหาเรื่องดีชั่วคลอดมาใหม่ๆก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องดีชั่ว แต่พอโตจนมีความคิดรู้เรื่องดีเรื่องชั่วมันก็มีปัญหาเล่นงานทารก ที่โตพอสมควรนะ จนไปวัยเป็นวัยรุ่นเป็นเป็นหนุ่มเป็นสาวนี่ยิ่งเล่นงานใหญ่ดีชั่วดีชั่วนี่ ปัญหายุ่งไปหมดเรื่องดีชั่ว ก็ทรมานไปเป็นทุกข์ไปจนกว่าจะถึงวาระสุดท้าย เลิกดีเลิกชั่วเลิกดีเลิกชั่วเห็นว่าโอ้มันไม่ไหวทั้งสองอย่าง อยากมีจิตใจอยู่เหนือดีเหนือชั่วนั่นจึงจะจบ เป็นนิพพาน